สวัสดีเนาะมื้อนี้จะได้พบกับ ICT บ้านนอกเนาะมื้อนี้สิมาแนะนำเรื่องการเฮ็ดหุบบัตรนหรือว่าเฮ็ดหุบบัตรอันนั้นบัตรประจำตัวเนาะที่ว่าท่านอ่าสนใจไปเฮ็ดเป็นบัตรประจำตัวอ่านี่คือรายแบบการเฮ็ดบัตรประจำตัวแบบอ่าใส่สง่งผมเนาะคือตัวอย่างตัวนี้ผู้ผู้ ปกตินี่เพิ่นบ่มีทรงผมได้เห็นบ่อ่าเอาเอาทรงผมมาใส่เอาเนาะอ่าการที่ว่าเอาเอาทรงผมมาใส่อันนี้คือการเฮ็ดรูปบัตรเองเนาะปิ้นเองก็ได้เนาะนี่คือข้าพเจ้านี่ส่วนหลายกเ็เฮ็ดเองปิ้นเองใส่เองบอกว่าจะได้ไปหานให้เขาปิ้นเสียงเงินละล่ะที่เอาไปให้หานเขาเฮ็ดก็เฮ็ดคือการนั่นแหละรูปแบบนี้แ่ะเพียงแต่ข้าเจ้ามีเครื่องปิน้นซื่อๆเครื่องปิ้นข้าเจ้ามันละเอียด อาระบบปรินเตอร์เขาจะใส่ระบบของอาจะมีอาอิงหรือว่ามีซีมีหกซี 64, เนาะแต่ว่าสําหรับของปรินเตอร์ของข,องข้าพเจา้าเนี่ยมีอยู่มีอยูซีสีเนาะก็เลยว่ามันปรินอาจจะละเอียดเท่าหกซีนี่ปรินละเอียดเนาะอันนี้คือการเฮ็ดทูบัดเนาะอ่าใส่ส่งผมอ่ะต่อไปก็มาเฮ็ดนำการเบิ่งว่า ทรงผมมาใส่อ่าเนาะเพื่อว่าไว้ใช้เวลาอาก่อนอื่นอันนี้คือแบบเนะอะเอาเกี่ยมแบบมาน,นี่คือทรงผมนะครัตัดมาเนาะกาเเกี่ยมทรงผมอ่าปานีอ่าเ้าต้องได้เกี่ยมข้อมูลก่อนนึ่งหูป่ายเวลาเข้าใส่เฮดูบัตนะฮบถ่ายมันจะเอากล่องแค n นลบอกล่องยังกระได้ที่ว่าถ่ายมันละเอียดคมชัดมันจะแจงเนาะ อ่ะมันจะแจ้งอ่าอันนี้คือตัวอย่างตัวนี้เปเาสกแกนมาสเตอโปรเจกต์แต่เ h า u s มาตกแต่งจะได้ให้มันงามขึ้นเนาะอ่าเพื่อประหยียเวลาอ่าเข้าไปไฟล์นิวหาเขาไปกำหนดเอาอ่าไฟล์นิวอ่าไฟล์นิวแล้วก็ไปเลือกปริ้นอ่าเอซีแล้วก็เ,ก 4, ลวกเลือกเป็นเซนติเมตรแล้วก็ไปเลือกเอาสามอัตราส่ามคูณสี 6, ่บวกลบสี่คูณหกก็เลือกเอาเด้อ เอา3คูณ4ก่อน3คูณ4 3คูณ4จเจ้าความละเอียดนี่1,200อรียเกเป็น CMYK color เานาะีนเราลองตั้งโอเคหลังจากเลือกแล้วก็กดปุ่มลุมี่ก็ไดาษต่อมันจะมี advance เลือกเราสนะโอเค create เข้าไป อ่ามันจะได้รูแบบนามบัตรอันนี้ปานนี้เขาก็ดึงรูปเข้าไปเนาะคือรูปตัวนี้ปูนมบัตรอ่าดึงเข้าไปมาใส่มาใส่รูปนมบัตรเวลาตั้งขาได้เึ๊บโอเคคือได้รูบัตรแล้วฮัาเซมตกแตง่งหน้าได้ก๊อ,อปปี้ตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งเป็นปีน เขาต้องไป s e l e c แต่ว่าเขาจะไปลบอ่ประก,กาศออกเนะาะเขาจะสร้างขึ้นมาใหปุ๊บเข้าไปโปรแกรมตัวนี้เขา s e l ล c t เอาแต่ไป s e กกั t ตัวนี้โอเคอโอเคอ่ะ s e l e c เอาหมดน่าจกได้เท่หูแต่ว่าตัวนี้หูสุดตัวนี้เขาจะมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้เนาะแต่ตอนนี้ออเอามา select กับหุ้คนก่อนหลังจากเข้า s e l e c กันแล้วเาเข้าไป selection แล้ว select and mark ้าไป select and mark อ่าเขามาเบ่งเอ้าตัวนี้แมันการอ่าปรับสีของมันฮ่าเดี๋ยวเขาใส่เครื่องมือตัวนี้มาลบๆเพื่อพรมเ้านีพ่พรมเ้านี่เขาจะให้มันอันนั้นละเอียดอาจจะละเอียดเข้ากันก็ไปลบๆๆๆมันละเอียดก่นอน เพื่อบอ้มันเห็นลายอย่างต่างๆนะใ mm hmm. ห้บอเนเห็นลายทั้งหมดน mm hmm. คะคระับพยายามลบลบเพื่อบอยเห็นอันนั้นหอยที่เขาตัดน,ะ,นะอันนี้คือเขาเลือกแคมป์เอาี้รูปแบบของไอซีทีบอลน,น็อกนะแต่ว่ารูปแบบของคนอื่นแต่ปูวัวเซตอะไรอันนี้คือภาพจอเซตแบบนี้เนาะ, mm hmm. นะ ปาลาในหลังจากเขาเสร็จแล้วเอาไปหลบหูไว้หินหอยเนาะไว้หินหอยหอยที่เขาตัดะนะไอห,หอยที่เขตัดมันจะมันจะ,นจะเบิง่งงูงามโอเคตัดได้เพราะว่าเขาสิลบแต่จ,จุดแต่จุดหนึ่งที่เขาบอต้องการน,นะพอยที่ไม่หอยที่เขาตัดมันจะดูเบิ่งลำมันจะงะูะงามเนาะ โอเคตอนนี้เขาตัดเลยแล้ววันนี้เขาไปเลือกอ่ตัวมันบอกว่า clear selection เนี่ยบอกเเซนมันบอกว่า output tool แล้วก็ไปเลือกเป็นเพราะว่าาส o p y layer นี่ขึ้นมาหนึ่งก็คือ new layer with layer mark อาจันกดโอเคไปโอเคมันจะขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมคลิกขวาแล้วเข้าไป insert mark โอเควันนี้ได้ ตัวน,นี้แล้วเข้าไป selection แต่ว่าเฮาต้องไป,ไป select เหมือนกันเข้าไป select กันเข้าไป selection โอเคตนนัวนี้โอเคเ,อเข้าไป selection select เข้าไป mode แล้วก็ expand กันเปิดสามสิบโอเคตอน,น expand ในกนว่า r o า l รุ k เอาแต่แต่หูแบบตัวน,นี้แล้วเข้าไป edit เขาไป edit แล้วเข้าไป v ิ e โอเคไปแล้วถ่าโอเคปานนี้หลังจากมันจะได้รจากนานเฮากา็ลบตัวนิชิมลนะบตัวนิชิมที่เล็ไป พักระสางอันนั้นเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วเข้าไปเปิดตัวนี้ขึ้นโอเควันนี้หลังจากนั้นเข้าใดแล้ววันนี้เข้าใดรูปวันนี้เข้าไปเอาซีมาเปลี่ยนซีแบล็กเกลว์ทางหลังเนาะเข้าไปเขาเปลี่ยนเป็นเสีอ่ซีสมมติเอาซีเนาะโอเคเอาซีนี้คือเก่านะแต่เปลี่ยนเอาซีใหม่เขาก็เอาเลือกเลือกตัวถังอันน้ำสีนี้เนอเอิรว่า การเดียนทูนมันจะมีอยู่เพลนแบกเก็ตทูนครับคันจะว่าไปมันก็เป็นทางน้ำสีหรือแบกเก็ตป็นแบบถงนั่นแหละเนาะเข้าไปเขาก็ถอกใส่ปึ๊บเน่หรือเอาใส่สีอื่นก็ได้สมมติเราเอาสีสีสีฟ้าปึ๊บก็ได้คือกันขึ้นกับเราเลือกเอาสียังหอยใส่สียังเอาก็ได้แต่เอาใส่สีขาวก็ได้เอาสีขาวลองเบิางตัวอย่างเน่อยสีขาวปึ๊บถอกใส่อ่าสีขาวก็ได้คือกัน อ่าแต่อันนี้ครับเจ้าจะเอาสีอ่าสีตัวนี้แหละงามมากสีนี้ปุ๊บโอเคมาในีขเ้าเลือกเอาสีนี้เรียบร้อยเนาะ <c oughs> ปาดนี้หลังจากอันตัวนี้เขาอันนั้นเข้าไปอ่าแอมพลายมันก็บะอ,อะไรล,ล,าาลังจากอะไรละโอเคพรายเข้ามาลังจากอดไตีนี้แล้วเอาทรงพ้มมาใส่เออเอาสุดมาใส่ก่อนพอเขาเปลี่ยนเอาสุดมาใส่ก็คือสุดนี้อ่าเพราะว่าสุด สุดนี่เอาเลือกเอาออกแบบมาแล้วนะเอาเอาสุดได้สุดตัวนี้นะปึ๊บโอเคเอาได้สุดเรียบร้อยอ่าเอาได้สุดแล้วนะก็มาใส้สุดซูมขึ้นปุ๊บนะอ่าเาดึง <Okay. S 2> เอาได้สุดแล้วพ่นนะนี้ยตอนนี้หลังจากนั้นใหดึงให้มันเข้ากับคอให้สุดเเข้าไปนี่คลิกขวาเข้าไปบากแล้วก็ดึงหลากตัวนี้ลงลงเบบมาใส่แล้วก็หลากเบื้องนี้มาใส่ก็หลากเบื้องนี้มาใส่หลากตัวนี้ขึ้นอ่าให้มันใส่ตรงกับคอเราเด้หลากมาใส่ตัวนี้เขาก็ หลักมาใส่มารงกับคอห้องเกบหลักมาใส่เอาซุ่มซุ่มซุ่มบังมาใส่ตรงกับคอห้องเพบอ่าหลังจากนั้นกดอินเตอร์ไปปานนี้เข้ามาเบิงังว่าได้แล้วบอปานนี้มันมันมันยังบอคักบอเนียนเขาก็เอาพวกอันนั้นเครื่องมือตัวนี้หรือว่าอัานอันมาจากไหนสมักกิจชูนบออ่า เอากะเข่าไปดึงตัวนี้ดึงดึงดึงมันเข่ากับคอเนียนๆกับคอเนาะก็ดึงขึ้นผักอ่าดึงก็ดึงให้มันเนียนให้มันเนียนกับคอเอาโอเคอ่าดึงดึงให้ม um ันเนียนเข่ากับเนี่ยเห็นป่นี่ก็คือการล้วก็ดึงขึ้นอัลติสิดัมดึงขึ้นโอเคมันเข้ากับคอตัวนี้ก็ดึงอตัวขาดึงลงตัวนี้ก็ดึงขึ้นดึงขึ้นมาสอดคล้องกับคอเอาโอเค ชูมลงโอเคอ่ะมันก็นจะแน่นขึ้นเนาะเพราะถ้าจะโค้งมันเข้ากับคอนนี่ก็คือการมันก็ดึงดึงขึ้นด้านนี้ก็ดึงลง,ง,ลงโอเคให้มันโค้งเอาคออ่ะตอนนี้ได้แล้วเนาะปานีลังจาก ข้าได้สุดแล้วอย่างนี้สง,งผมบานนี่เอาส่งผมมาใส่ก็คือเอาสิเหลือยเอาส่งผมได้เอาส่งผมนี่สมุเนาะเอาส่งผมนี่มาใส่อ่าลือกเอาส่งผมนี่ใส่ปุ๊บมันจะเหมาะสมบ่อ่าอามาเอามาตกแต่งบงังอ่าปุ๊บส่งผมแบบโหดๆในหนึ่งอ่าส่งผมในการตัดส่งผมโอเค เบิ้งมันมาต้องมันเข่ากับหน้าตาได้ปุ๊บอ่าทำมาคือพ่อทรงผมนี่อ๋อเนาะเอาทดสอบเก่อนแต่ตัวนี้เอาทรงผมใหม่อ่ทรงผม์ตัวนี้ซะทรงผม์อ่าทันเทปมาใส่ปิดก่อนเนาทรงผมต้องได้ลองเนาะาต้องได้ลองอ่าในกณรนี้ ต้องมาลงในนี้ฮึฮ <c oughs> <c oughs> ึนะทดสอบทดสอบโอเคอ่าอันนี้คือการเอาผูเนี่ยทรงผมมาใส่อันใส่ผู้ตัวนี้คือบอกว่าลองเบิ้งทั้งสองอันเลยเบิ้งปึ๊บปิดตัวนี้เปิดตัวนี้กันอ่าตัวนี้มาใส่ลองเบิ้ง มันจะคือว่าตัวนี้อืมตัวนี้ก็คือกันด้เนาะเอาตัวนี้ซะเนาะปรับตัวนี้ก่อนอ่าห้าก็ปรับตัวนี้โอเคปรับตัวนี้คืนน้อยหนึ่ง ก็ดึงตีมาน้อยหนึ่งกดกดอ่าคอนโทรลเด้อกดคอนโทรลแล้วก็ดึงใส่ยแจนี่ลากลงมาอ่าโอเคหลังจากนั้นมเมื่อเฮาได้แล้วทรงผมเนี่ยนะปึ๊บเฮาก็เอาเครื่องมือตัวนี้มาปรับแต่งนะครื่องมืาตัวนี้ปรับดึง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 ให้มันเข้ากับนี่งเด้ อ่าตรนี้เราก็ปรับดึงปรับเข้ากับชงผมกับใบหูนี่ดึงโอเคปรับลากลงโอเคเป็นเงินลากลงนี่อ่าพอซีฟอมได้อ่าโอเค ยาวเกินไปก็ดึงขึ้น,นเบาดึงขึ้นยาวเ,เกินไปดึงขึ้นอ่ะป่านนี้เขาได้รงพมแล้วมบ่ <c oughs> เขาเข้าไป image adjustment เข้าไป cover อขะ้าปรับโอเคนะดึงมันเข็มให้มันดำ ผมมันดำขึ้นใช่มันดำคือเขาโอเคอ่าโอเคมันคือส่งผมได้โอเคส้มมันดำดำเกินบ่โอ้ส้มดำเกินดำเกินน,กน่าก,ก็าไปเมีจังสิ่งน อันดับน้อยนึงโอเคจำเนี่ยพอปานนี้เอามาเบิ้งใบหนา้าเอามาเบิ้งใบหนา้าเอาใช่ปตัวนี้ใบหน้าเจะลบเพียงว,วันออกแน่เข้าไปอ่เครื่องมือตัวนี้ลาโชนี่เอาไปลบเบางวันออกลบออกวันขี้ไร่ปุ๊บเข้าไปเลือกตัวนี้แล้วเข้าไปไอดเดตแล้วเข้าไปอ่าคอนเทนต์ เอเวสฟิวปึ๊บลบลบเพียงวันออกลบเพียงวันออกสังเกตมันจะหายเลยต่เนี้ปึ๊บเนี่ยมันหายแล้วเลาวก็โอเคไปลาเพียงวันหายแล้วปลาเนี้จะเนี้ยคือกันเลาวก็ลบออกลบเพียงวันออกตัวนี้เข้าไปตะเนี้คือเก่าดิ๊ เขาปล่อยให็ดื้อกันนั่นแหละ,อะเอาลบออกอันนี้สองวิธีลบเพียงวันนะอ่าคันตอนนี้เขาบล่อยากหตอนนี้มันยากเกินไปเขาก็แล้วมันอยากสาร้างเยลยเยอะหลายมันยุ่งเวลาเขาใช้งานเกือบนะตัวนี้ป่านี้คือเขาบ่อยอยากใช้เขาใช้เครื่องมือมันตัวนี้ก็ได้อ่ากาประทับนี่ยตัวคลอนสตัมทูน,นกาประทับแล้ก็กดอ่านนะครับ วางเส้นปุ๊บเรากดอ่า <s> วางเส้นปุ๊บมันก็หายเองเนะครับอนตัวนี้วันนี้ยัางวาันใดอ่าับโอเคได้แล้วบานีลยวันนี้ล่างจาเข้าได้แล้วเข้ามาปับเอียงอะน้ซีพิวเขาเข้าไปอ่าอิมเมจเข้าไปจั t สเ n นแล้วก็เข้าไปโ e เวลอ่าอ่าปับ ข่าวขึ้นให้มันคือกับกลมกลืนกับน้ำโอเคนะ้ำโอเคลายเด้ะอ่ะตอนนี้เท่าใดแล้วผู้บาดเนาะเสื้อเทากันใดแล้วชุดนะผู้บาดน,น้าตาละเอียดหากเกษตรคลิกเข้าไปไฟล์และเลือกเซฟโอเคหลังจากนั้นเข้าไปวางไว้ใส่อ่าดิสทับเนาะสมมุดหากพิมพ์สื่อว่า อย่างก็ได้ตัวเลขสองสามตัวนี้ปเ,เป็นเลือเป็นจ p e ปไฟล์แล้วเข้ากระเสฟบเสฟบปึ๊บเนี่ยเราก็เลือก Maximum Load โอเคไปหลังจากนั้นเข้าเสฟบเรียบร้อยเข้ามาเปิดเข้าไปไฟล์เขาจะปิน้นเดยเอาเข้าไปไฟล์ปึ๊บนิวไฟล์เลือก คือเก่าเข้าไปคือเก่าแต่เข้าไปแล้ว EC บัตรนี่เข้า EC มันจะกำหนดให้เลยเข้าไปเกรดเลยเมื่อได้ EC แล้วก็เอามาใบน้นกันนะปึ๊บอ่าเมื่อเข้าได้ EC แล้วบัดนี้เข้ามาดึงเอาภาพเข้ามาใส่นี่เป็นบัตรอาจจะปิ้นออกเลยแต่ทีนี้เอาเข้าไปไฟล์แล้วเข้าไปเข้าไปโ o p e นเข้าไปอันนั้นอ Black Embedded เนาะ เอาข้าไปเพื่อแทนที่เข้ามาดึงไฟล์เข้ามาปึ๊บเอาไว้ยุสัยเอาไว้ยู่ดิสท็อปมันจะไฟล์รูปเขาอยู่นี่ปึ๊บอ่าเวลาดึงรูปเข้ามาเพื่อว่าเอาสินี่อันนี้เป็นรูปบัตรมันกำมนรถมาเองเลยเป็น3ามคุณสเลยตัวนี้ยประเดิเป็น3ามคุณสเลยตัวนี้รูปบัตรตัวนี้นะหลังจากนั้นเอาก็ก๊อปปี้ก๊อปปี้ฮุบบัตรออกมาปุ๊บเฮ็ดเฮ็ดเองกับไรเดอร์ผู้ใดที่ว่าสมาร์ทอ่าอ่าสมาร์ท บรต้องนั้นให้หันเขาเฮ็ดเสียเงินละเขาเฮ็ดเองก็ได้เขาก็เฮ็ดเป็นอยู่เพียงแต่ว่าเขาซื้อเครื่องปิ่นมาใส่เองเฮ็ดเองสบายเขาเฮ็ดเป็นนะลองลองไปเฮ็ดมือเด้อปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็ะสเล็กแล้วเขาก็หลังจากเสเล็กหมดแล้วเวลากดต้องกดอ่านนําเด้อกดอ่านเข้าไปปุ๊บกดอ่านลากลงอ่าปุ๊บกดอ่านลากลง ก,กดอ่านหลากลงโอเคตอนนี้ได้แล้วฮูบสามคนสี่อ่าฮุบ,บสามคนสี่แล้วจากนั้นเท่ากับปิ้นเลยกดเข้าไปไฟล์แล้วเข้าไปปริ้นอ่าเนี่ยปิ้นแล้วก็ปิ้นออกเลยตอนนี้ใช้งานสบายนะผู้บัสอันนี้คือวิธีผู้บัสใช้สงผมเนาะเนี่ยแล้วจากนั้นเท่ากับปิ้นเลยเนาะอ่าสำหรับผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์นะคันบันทึกใจไลค์กด และก็กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ